สันซัน cotton bud ของแม่นะนี่ ก่อเรื่องตลอดก่อเรื่องตลอด อยู่ ใครทำ ฉันถามว่าใครทำ ออม ออมหรือเปล่า ตัง น่ะ น่ะ ตกลงใคร เนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอ ไอ้เตี้ยนี่เหรอ นั่นนั่น เก็บเลย ดูดู ใคร สรรหาเรื่องดีนะ นี่เหรอ ไม่อยู่ no.